สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพลานนะครับ ขอแนะนำพระรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ซึ่งเป็นพิมพ์ทรงที่แบบธรรมชาติที่หล่อออกมาแล้วได้รูปทรงและเนื้อหาแบบโบราณจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของผิวพรรณวรรณะของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แล้วก็ยังมีพิมพ์ทรงและการแกะของหุ่นเทียนที่เป็นโบราณแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ เรามาดูองค์พระกันนะครับ นี่คือด้านหน้าของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณองค์นี้นะครับ ที่มีเนื้อหาขรุขระผิวพรรณเหี่ยวย่นและก็มีวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ ตากับปากของท่านเป็นร่องลึกนะครับ แล้วก็มีเส้นเกินที่แตกออกมาตามองค์พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแข้งหรือสังคติของท่านก็จะมีเนื้อเกินออกมานะครับ ซึ่งเป็นการหล่อแบบโบราณก็จะต้องมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ และก็มีผิวพรรณที่ขรุขระนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ ผิวพรรณเหี่ยวย่นและก็มีเส้นเกินตามหน้าแข้งหรือและตามหัวเข่าของหลวงพ่อเงินหรือทั่วองค์เลยก็ว่าได้นะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ นี่คือธรรมชาติของพระที่หล่อแบบโบราณ แม้แต่เส้นสายจีวรของท่านก็การแกะออกมาแบบฝีมือชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะครับแม้จะมีการแกะหุ่นเทียนหรือพิมพ์ทรงออกมาไม่ได้สวยงามเหมือนบ้านช่างหล่อ แต่เนื้อหาและความธรรมชาติของพระที่หล่อโบราณ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ชัดเจนดีครับ และเนื้อหาวรรณะของผิวพรรณก็เป็นธรรมชาติ แบบฉบับของพระรูปหล่อที่เกิดจากเนื้อทองผสมนะครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนเจอพระแบบนี้และมีผิวพรรณวรรณะแบบนี้ เก็บกันได้เลยนะครับ เพราะพระแบบนี้ความเก่าแก่ และธรรมชาติของผิวพรรณถึงยุคถึงสมัยของหลวงพ่อเงินอย่างแน่นอนครับ ทรงแบบนี้ปากลึกรอบตาลึกนะครับ มีท่านไหนที่มีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ทรงนี้กันบ้างครับ มีแล้วท่านอาราธนาขึ้นคอกันบ้างไหมครับ หรือว่าเก็บไว้บนหิ้งพระกันอย่างเดียวครับ เรามาดูด้านข้างกันอีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสีผิววรรณะที่เหลืองอมเขียวที่เป็นพระรูปหล่อเกิดจากเนื้อทองผสมนะครับโบราณแบบนี้และพิมพ์ทรงแบบนี้มีให้เราได้เห็นได้พบเจอได้น้อยมากนะครับ ซึ่งพระองค์นี้ได้มาจากชลบุรีนะครับ ถือว่าเป็นพระรูปหล่อที่พัดถิ่นไปถึงชลบุรีนะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับว่าผิวพรรณวรรณะของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีเนื้อหาที่เป็นธรรมชาติแบบพระรูปหล่อโบราณ แบบนี้ดูง่ายๆนะครับ เนื้ออย่างนี้น่าเก็บและน่าสะสมนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์แบบนี้องค์แบบนี้นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาและผิวพรรณวรรณะคราบสนิมที่เป็นธรรมชาติแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์เลยก็ว่าได้นะครับครับ ดูกันตรงฐานด้านล่างก็ผิวพรรณเหลืองอมเขียวนะครับ และก็มีเนื้อเกินกระจายทั่วองค์ของหลวงพ่อเงิน ผิวเหี่ยวย่นเหมือนกับผิวคนแก่เลยก็ว่าได้นะครับ และเรามาดูมุมนี้กันอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นพระที่มีขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่แต่ว่าร่างของท่านหรือขนาดขององค์หลวงพ่ออวบอ้วนนะครับแม้จะเป็นองค์เล็กนิดเดียว แต่ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหู แล้วก็แขนของหลวงพ่ออวบอ้วน และก็ดูสมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับ ซึ่งลักษณะของพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินจะมีลักษณะอ้วนท้วมแบบนี้นะครับ ดูกันดีๆนะครับ ไงกันบ้างครับ เนื้อหาวรรณะผิวพรรณของหลวงพ่อและรูปหล่อองค์นี้มีลักษณะสมบูรณ์และก็อ้วนท้วมนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานเลยก็ได้นะครับ ดูกันดีๆนะครับ นี่คือด้านข้างอีกมุมหนึ่งของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาชัดเจนและผิวพรรณนะดูดีและสวยงามอย่างยิ่งนะครับ เชื่อว่าถ้าท่านไหนได้พระลักษณะผิวพรรณแบบนี้เก็บกันได้นะครับ ถือว่าเป็นของดีและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เรามาดูด้านหลังของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกทีหนึ่งนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เส้นจีวร และก็การแกะหุ่นพิมพ์แม้จะไม่สวยงามนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วมีความขลังในองค์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นี้นะครับ คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณ หล่อโบราณ มักจะมีเนื้อหาขรุขระและผิวเหี่ยวย่นที่เกิดจากการหล่อแบบโบราณนะครับ ดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาดูตรงเศียรของหลวงพ่อนะครับ เศียรกลมเหมือนเศียรบาทเลยนะครับ และใบหูเป็นแท่งไล่ลงมานะครับ จะมีเนื้อเกินตามซอกจีวรและสังฆติของหลวงพ่อเงินนะครับ และฐานด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ใครมีพระพิมพ์นี้เก็บกันได้นะครับ ถือว่าเก็บสะสมและขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับพระแบบนี้นะครับ ซึ่งพระองค์นี้ถ้าส่องจากองค์จริงจะมีเนื้อหาสวยงามมากนะครับสำหรับเนื้อผิวพรรณวรรณะและคราบสนิมที่ติดกับองค์พระนะครับ สวยน่าส่องอย่างยิ่งครับสำหรับพระองค์นี้ พระรูปหล่อแบบนี้ผิวพรรณวรรณะแบบนี้เป็นพระที่หายากและก็หาดูหาชมได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูด้านหลังกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือด้านหลังของหลวงพ่อเงิน พิมพ์หล่อโบราณแบบนี้นะครับ ครับ เรามาดูฐานของพระกันดีกว่านะครับ นี่คือฐานของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนี้นะครับ เกิดจากการตัดช่อและแต่งตะไบสวยงามหรือให้มีความระเบียบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินที่เกิดจากหุ่นเทียนก็จะมีช่อการช่อที่ถูกตัดมาแล้วก็แต่งตะไบแบบนี้กันนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือพระรูปหล่อ พิมพ์โบราณองค์นี้นะครับ มีเนื้อหาที่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง ถือว่าแต่งตะไบแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแบบเนื้อหยาบๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดนะครับ ที่แต่งตะไบมาแล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์ เฉพาะแบบของพระรูปหล่อโบราณแบบนี้นะครับ และก็น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้ผมจุนพันล้านขอแนะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณองค์นี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ที่สนใจในพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินได้มาดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านไหนมีคำแนะนำสามารถส่งคำแนะนำของท่านมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนนะครับ สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณครับจากผมจุนพลาน ขอบคุณครับทุกท่าน